เข้ากับเทศกาลเทศกาลนะคะเห็นไหมคะน้องแบบดอกไม้เล็กๆเรียบๆนะคะคือแบบใส่ติดนิ้วได้นะคะลูกค้านี่พิเศษสุดๆของเรานะคะให้ไปเลยค่ะ 19,000 บาทค่ะอุ้ยดีอ่ะนี่อยากจะบอกว่าซาลาเปาของเราใส่คือแบบคือแน่นอนอ่ะถ้าใส่เข้าไปนี่แบบเห็นหูชัดมากนะคะ รับไปเลยนะคะอยู่ที่ 71,900 บาทค่ะ
เอา
เป็นจี้แล้วก็พร้อมกับสร้อยด้วยแต่นี่แจ้งก่อนนะคะว่าสร้อยตัวนี้เราเอาไว้แบบว่าโชว์เท่านั้นนะคะเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าได้รับชมว่าเวลาใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะจะเป็นสีทองเหมือนกันนะคะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็เสียบเข้าไปเนาะ
ได้นี่สวยนะ ได้
นี่ด้านหน้านะคะนี่เลยจี้น่ารักน่ารักของเรานะคะรับไปเลยค่ะ
เท่าไหร่คะวันนี้
36,700 บาทค่ะ ลูกค้าต้องเข้าใจนะเพราะว่าเพชรเขาเยอะมากนะนี้ คือแบบนิรันดร์อยู่แล้วค่ะ
นี่เป็นแบบทองขาวนี่จะเป็นแบบจุกดอกพิกุลนั่นเองเนาะ
พิกุล ดอกพิกุล แต่เราเป็นทองขาวปกติเขาจะแบบเน้นสีทองไงแต่รอบนี้นะคะเราจะเน้นเป็นสีขาวบ้างนะคะสนใจสามารถแคปหน้าจอแล้วก็หรือไม่ก็
เป็นสีทอง
inbox เข้ามาได้เลยนะคะนี่เลยสแกน QR code ได้เลยนะคะลูกค้า ไปจ้ะราคานะคะอยู่ที่